สวัสดีครับ อัปเดตข่าวนะครับกับหลุยส์ดิเอนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอนะครับเป็นเงินนะครับ 42 ล้านปอนด์นะครับ หรือว่าประมาณ 1,806 ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะดึงนะครับปาโบกาบี้นะครับกองกลางดาวรุ่งของทีมบาร์เซโลนานะครับมาร่วมทัพนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผมจำนวนเงินดังกล่าวนะครับพอดีกับค่าฉีกสัญญาที่บาร์เซโลนาตั้งไว้เลยนะครับ ส่วนเจ้าหนูกาบี้นะครับ กองกลางวัย 17 ปีนะครับเพิ่ง มาเล่นให้บาร์เซโลนาชุดใหญ่นะครับปี 2021 นะครับถึง 2022 เอง แล้วเจ้าตัวนะครับก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเลยนะครับซีซั่นนี้ที่ผ่านมานะครับก็ลงเล่นไป 47 นัดนะครับรวมทุกรายการนะครับแล้วก็ยิงไปได้ 2 ประตูนะครับก็มารอลุ้นนะครับมาติดตามกันนะครับว่าดีลนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับลิเวอร์พูลนะครับจะคว้ากาบี้กองกลางดาวรุ่งของบาร์เซโลนามาร่วม ทีมได้หรือเปล่านะครับหรือว่าบาร์เซโลนาจะ ไม่ยอมปล่อยกาบี้นะครับผมก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอนะครับให้กับทางวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับเพื่อที่จะ ยอมปล่อยนะครับรูเบนเนเวสนะครับ กองกลางฝีเท้าดีอีกคนนึงเลยนะครับของเกาะอังกฤษนะครับเอริกเทนฮากนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับของปีศาจแดงนะครับต้องการที่จะยกนะครับแผงมิดฟิลด์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเนื่องจากนะครับหนึ่งเลยนะครับปอล ป็อกบานะครับน่าจะ ย้ายออกจากทีมนะครับอาจจะไปอยู่ยูเวนตุสหรือว่าอาจจะไปทีมอื่นนะครับก็ ลุ้นกันนะครับว่าป็อกบาจะย้ายไปไหนนะครับซึ่งนะครับ รูเบนเนเวสนะครับจะติดสัญญากับทางวูฟนะครับถึงปี 2024 เลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ทีมของกุนซือนะครับบรูโน่ ลาสนะครับ พยายามที่จะโน้มน้าวนะครับให้รูเบนเนเวสนะครับต่อสัญญาขึ้นไปอีกนะครับเพื่อที่จะไม่ปล่อยนะครับรูเบนเนเวสซึ่งรูเบนเนเวสนะครับเป็น key man นะครับเป็นผู้เล่นหลักเลยนะครับของทีมวูฟอยู่แล้วนะครับเจ้าตัวนะครับเป็นกองกลางนะครับถือว่าแข็งแกร่งเลยนะครับรูปร่างสัดส่วนนะครับใหญ่นะครับทักษะในการเลี้ยงบอลนะครับถือว่าไม่เป็นรองใครเลยนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะคว้ารูเบนเนเวสมาร่วมทัพได้หรือเปล่านะครับหรือว่ารูเบนเนเวสจะอยู่กับวูฟแฮมป์ตันต่อไปนะครับ ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหลุยส์ดีเอนะครับสวัสดีครับผม